สำหรับการดูแลระบบรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่จอดรถ หรือว่าบริเวณอื่น ๆ ที่มีการขนส่ง นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทางเราจึงได้ออกแบบการทำงานร่วมกันระหว่างอุปกรณ์การส่งสัญญาณเตือน และกล้องวงจรปิด เอ ไอ อัจฉริยะ เพื่อการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยทาง PATLITE และ PANASONIC ได้ร่วมมือกัน เพื่อออกแบบโซลูชันต่างๆ ในการพัฒนาอุปกรณ์แจ้งเตือนด้วยแสงและเสียง ร่วมกันกับกล้องโทรทัศน์วงจรปิดที่เป็น เอ ไอ เพื่อการแจ้งเตือนอย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเรามีโซลูชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากโซลูชันที่ หนึ่ง การป้องกันภัยอันตรายในพื้นที่ภายในองค์กร โดยการนำตัว เอ็น เอช วี มาใช้ควบคู่กับกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ในกรณีที่มีผู้บุกรุกเข้ามาในเขตพื้นที่หวงห้าม กล้องจะทำการตรวจจับบุคคลหรือ People Detection และทำการส่งสัญญาณไปที่ เอ็น เอช วี โดยทำการแจ้งเตือนผ่านการแสดงสถานะด้วยแสงสีแดง เรื่องของความปลอดภัยการจราจรนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ในกรณีที่เมื่อมีรถเข้ามาจอดในบริเวณที่ห้ามจอด หรือพื้นที่ขาวแดง หรือมีการย้อนศรเกิดขึ้น โดยกล้องจะทำการตรวจจับรถด้วยฟังก์ชัน Vehicle Detection และทำการส่งสัญญาณไปที่ เอ็น เอช วี เพื่อทำการแจ้งเตือนผ่านการแสดงสถานะด้วยแสงสีเหลือง อีกทั้งตัวกล้องโทรทัศน์วงจรปิดนั้น ยังสามารถตรวจจับประเภทชนิดของรถยนต์ได้ เช่น เมื่อมีรถบรรทุกเข้ามา จะทำการส่งสัญญาณไปที่ตัว เอ็น เอช วี โดยทำการแจ้งเตือนผ่านการแสดงสถานะด้วยแสงสีเขียวและสีเหลืองพร้อมกัน และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับการป้องกันอันตรายที่เราไม่ควรมองข้าม ในกรณีการเปิดประตูหนีไฟค้างไว้ กล้องจะทำการจับภาพและส่งสัญญาณแจ้งเตือนมาที่ เอ็น เอช วี โดยทำการแจ้งเตือนผ่านการแสดงสถานะด้วยแสงสีแดงและสีเหลืองพร้อมกัน โดยเมื่อเกิดปัญหาจะทำการส่งสัญญาณไปที่ เอ็น เอช วี เพื่อทำการแจ้งเตือนสถานะ เมื่อพนักงานรักษาความปลอดภัยได้เห็นไฟสัญญาณทำการแจ้งเตือน จึงรีบวิ่งไปดูสถานที่เกิดเหตุ เพื่อแก้ไขปัญหาได้ทันเวลา เมื่อนำ เอ็น เอช วี PATLITE ไปเชื่อมต่อเข้ากับกล้องโทรทัศน์วงจรปิด กล้องโทรทัศน์วงจรปิดจะทำการส่งสัญญาณไปที่ เอ็น เอช วี ทำให้รปภ.หรือผู้รักษาความปลอดภัยได้รับการแจ้งเตือน เช่น สถานะแสงสีแดง มีคนปีนกำแพงบุกรุกเข้ามาในเขตพื้นที่หวงห้าม สถานะแสงสีเหลือง มีการจอดรถในบริเวณที่ห้ามจอด แสดงสถานะด้วยแสงสีเขียว ตรวจสอบเช็คสถานะระบบการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ แสดงสถานะด้วยแสงสีเขียวและสีเหลืองพร้อมกัน ตรวจจับรถบรรทุกเข้ามาในพื้นที่หวงห้าม การแสดงสถานะด้วยแสงสีแดงและสีเหลืองพร้อมกัน เปิดประตูหนีไฟค้างเอาไว้ และเครื่อง เอ็น เอช วี ยังสามารถแจ้งเตือนด้วยระบบเสียง เอ็ม พี สาม ได้อีกด้วย อีกหนึ่งโซลูชันที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยการจราจรของผู้คน โดยนำตัว อาร์ เอฟ วี ที่ให้ความสว่างชัดเจน ใช้คู่กันกับกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ช่วยป้องกันในการเกิดอุบัติเหตุ ในกรณีที่มีรถจักรยานยนต์ย้อนศรในบริเวณข้างหน้า และในขณะเดียวกันมีรถที่กำลังแล่นออกมาในบริเวณนั้น กล้องจะทำการตรวจจับรถจักรยานยนต์ที่มีการย้อนศรหรือ Vehicle Detection และทำการส่งสัญญาณไปที่ อาร์ เอฟ วี เพื่อทำการแจ้งเตือนผ่านแสงและเสียง แค่นั้นยังไม่พอ ยังช่วยป้องกันในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ ในกรณีเมื่อมีคนข้ามถนนตรงทางม้าลาย กล้องจะทำการตรวจจับรถยนต์ที่แล่นมาในขณะนั้น และทำการส่งสัญญาณไปที่ อาร์ เอฟ วี เพื่อทำการแจ้งเตือนผ่านแสง โดยจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ ไม่เพียงแต่ความปลอดภัยในท้องถนนเท่านั้น ยังครอบคลุมไปถึงความปลอดภัยภายในอาคาร ในกรณีเมื่อมีสิ่งกีดขวางบริเวณถังดับเพลิง กล้องจะทำการตรวจจับสิ่งกีดขวาง หรือรถเข็นที่บริเวณด้านหน้าของถังดับเพลิง และทำการส่งสัญญาณไปยัง บี เอส วี โดยทำการแจ้งเตือนผ่านเสียงแบบ เอ็ม พี สาม ที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ โดยสรุปแล้วทุกโซลูชันที่ท่านได้เห็นมาก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง PATLITE กับ PANASONIC โดยการทำงานร่วมกันระหว่างอุปกรณ์แจ้งเตือนที่ส่งสัญญาณด้วยแสงและเสียง ร่วมกับกล้อง เอ ไอ อัจฉริยะ เพื่อการแจ้งเตือนที่มีประสิทธิภาพ ลดในเรื่องของอุบัติเหตุ และการเข้าถึงปัญหาและแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังเป็นการคุ้มค่าในการลงทุนเพื่อติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย